สบายดีทุกคน มื้อนี้เปียจะพาทุกคนไปเก็บหมากไม้ป่าเนาะ หมากไม้ป่าหั้นภาษาลาวเปียก็บ่แน่ใจว่าเอิ้นแนวใดแต่เปียคือว่าได้ยินเขาเจ้าเอิ้นว่ามักมักใบเนาะ แต่ภาษาอาข่าเปียฮู้เด้อทุกคน ภาษาอาข่าเอิ้นว่าซีมอเนาะ เปียสิพาทุกคนไปนำกันเลยเนาะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เปียมาฮอดอยู่เทิงอ่าอยู่เทิงบ้านเปียแล้วเนาะ บ้านเปียก็คือตั้งอยู่ภูนี่แหละทุกคน แล้วตอนเช้าก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันมันออกแดดแล้ว <laughs> มันออกแดดไวเนาะ เดี๋ยวนี้หกโมงเช้าซื่อๆเด้อทุกคนหกโมงหกโมงสิบปลายนี่แหละ แต่ก็ตอนอากาศดีก็คือที่เปียเว้าไปอ่าคลิปคลิปก่อนนั่นแหละ มันจะออกแดดไวเพราะว่าเปียนี้อยู่ภูสูงเนาะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ออกแดดไวคือแต่จีจีฮ้อนเนาะแต่ก็ที่จริงมันก็บ่ฮ้อนเนาะแดดตอนเช้ามันก็อ่อนๆเนาะทุกคน แล้วก็มีหมอกหลายทุกคนงามงามตอนเช้าน่ะ เป็นแบบนี้เลย งามหลายอ้าวทุกคนหลังจากเราได้เบิ่งอ่าวิวบ้านเปียแล้วแล้วเนาะบัดนี้ก็เฮาเปียก็ฟ้าวไปเก็บหมากไม้ป่าเนาะเพราะว่ามันมีหลายคนอยากไปเก็บเนาะแต่บ่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้อ่าเขาเจ้าไปเก็บแล้วบ่เปียก็ย้านเขาไปเก็บแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วเนาะเขาเจ้าไปเก็บแต่เช้าๆเนาะทุกคน เออเป็นแนวใดนำเปียมาเลยเด้อทุกคนไปเบิ่งหมากไม้ป่าว่ามันมันเป็นแนวใดเนาะมันมีลักษณะแนวใดเป็นแนวใดมีหลายหรือน้อย เข้าไปพร้อมกันเลยทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงตัวฮอกคือเปียบ่นี่ มาตอนเช้าซ้ำนี่แล้วมันมันมีเสียงนกเสียงฮอกหลายเนาะทุกคน มันน่าจะอยู่เถิงนี่เนาะทุกคน น่าจะอยู่เถิงนี่มอมอหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ได้ยินเสียงเปียแล้วที่บัดนี้หยุดแล้วทุกคน น่าจะเห็นเปียแล้วเนาะ มันหยุดห้องเนาะโอ้ยเสียง แน่ทุกคน ตอนนี้เนาะหมอกมันขึ้นภูแล้ว อ่า เมื่อกี้หันหมอกยังอยู่อยู่ห้วยเนาะอยู่ลมเนาะโคตรไวเลยคืนมาอยู่ภูมืดแล้วทุกคน มันบ่เห็น อ่า มันบ่เห็นตะเวนแล้วทุกคน มันหนาวเลยบัดนี้นะเปียจะได้นุ่งเสื้อกันหนาวบ่เนี่ย <laughs> มันหนาวสุดๆเลย เมื่อกี้คือว่าฮ้อนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้หมอกขึ้นมาอยู่ภูแล้วเนาะทุกคน นี่ประมาณนี้มัน มันมืดๆเนาะทุกคน เปียก็กำลังขึ้นภูอยู่ <laughs> เมื่อยแล้วก็ก็ก็ม่วนเนาะ เพราะว่าเปียนี่มักไปหั่นไปนี่อยู่ป่าเนาะ เป็นต้นแม่นการหากินนี่แหละทุกคน เปียมักสุดๆเลย ค่อยๆเด้อทุกคน มีนกควบหลายหลายเนาะ มันน่าจะแม่นนอนอยู่สวนแขมนี่เนาะทุกคน สุดๆเลย นี่ นี่คือเสียงนี้ นกควบนี่นะมันอยู่เป็นกลุ่มเนาะทุกคน นี่นี่นี่เห็นบ่โอ้ยบินไปหมดแล้วทุกคน บ่ฮู้ว่าอยู่กล้องสิเห็นหรือบ่เนาะเปียเห็นหลายตัวเลยทุกคน นกควบนี่นะเวลานอนแล้วมันนอนเป็นกลุ่มเป็นกองเนาะ นี่นี่นี่ทุกคน โอ้ย ไปไหน นี่มีหกตัวโอ้ย นี่นี่นี่เมื่อย ขึ้นภูทุกคน นี่แม่นทางอันนะไปเก็บผักใบเนาะ บุกป่าไปเลยเนาะ แม่นมีแต่ทางน้อยๆเนาะทุกคน <laughs> ต่อไปเลยจังไดก็สิฮอดแล้วเนาะทุกคน ยังสิมีคนมาเก็บแล้วเนาะ เพราะว่าเปียกะบ่ได้ลุกเช้าเนาะ เปียก็มาสวยแล้วทุกคน ยังสิมีคนเก็บก่อนแล้วเนาะ แม่ทุกคนสิฮอดแล้ว ทุกคนคิดว่าต้นไหนเนาะแม่นต้นมักใบเนาะ นี่ทุกคน ยังบ่มีคนมาเก็บเทื่อ ได้แล้ว โคตรหลายเลยทุกคน โอ้ย สุดๆเลยทุกคน ตอนนี้กินคือส้มก็ได้เนาะทุกคน หรือว่าเราเอา เราเอามาแต่งกินก็ได้คือกันเนาะ เดี๋ยวตอนสวยเปียสิพาแต่งกินเนาะ เพราะว่าตอนสวยเปียก็ ยังจะได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนซานเนาะทุกคน ไปทางหญ้าเนาะ แล้วเดี๋ยว สิพาทุกคน ไปไปตามกินเนาะ <laughs> เก็บมา เก็บมาก่อนเนาะทุกคน ทุกคนเรามาเฉลยเนาะต้นมะใบนี่มันต้นใดเนาะ นี่คือตรงใหญ่ๆตรงสวนๆนี่เลยทุกคน บ่ฮู้ว่ามันได้จักปีแล้วเนาะทุกคน เด้เปียไปยืนเบิ่งยังบ่เคิงเลยทุกคน มาต้นนี้เด้อทุกคนทั้งใหญ่ทั้งสูงเนาะ โคตรใหญ่เลย อันนี้ตั้งแต่เปียยังน้อยๆอายุอ่าห้าหกปีเปียก็ยังเคยมาเก็บมาเก็บมากตัวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวนี้เปียยาวมาเนาะไปเฮียนจนมาแล้วเปียก็ยังขึ้นฮอดอ่า ต้น มักใบต้นนี้เนาะอยากกินมากเนาะ ก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งว่ามีหรือบ่พอดีเปียมาบ้านก็มาถึงยามเนาะทุกคน ก็เลยมาเก็บ หลายเด้อทุกคน ที่จริงก็มีคนเก็บทุกมื้อเนาะ มื้อนึงสองสามเทื่อเนาะแต่เปียเชื่อว่า เปียคิดว่าตอนเช้านี้น่าสิ บ่มีผู้มาเก็บเทื่อ เพราะว่าเปียมาแล้วยังไหลอยู่เนาะ ก็เลยคิดว่ายังบ่มีผู้มาเก็บเทื่อเนาะทุกคน ยังหลายเนาะทุกคน บ่อนใดมีงานหลายแล้วบ่อนหั้นน่าสิหลายเนาะทุกคน ป้านี่ทุกคน ป้านี่น่ะ คือเต็มมากองไว้เลยโคตรหลายเลย น่าจะมันชื่องามันบ่พอดีซื้อกับงาตัวนั้นเนาะทุกคน พอดีซื้อกับงาตัวนั้นเนาะ คือเต็มมากองไว้เลย โคตรหลายเลย ทุกคน มันเปียเก็บบ่หมดจักเทื่อเนาะ เพราะว่าเปียเก็บเบื่อนี่เบื่อนั่นก็กำลังตกมันกำลังหล่นเนาะ แล้วเปียมาอยู่ทางนี้เนี่ยได้ยินเสียงบ่ทุกคน เปียเก็บเบื่อนี่มาตกเบื่อนั่นอีกแล้ว เก็บบ่หมดจักเทื่อเนาะ ต้นมันสิใหญ่เนาะแล้วก็มักไม้ก็หลายปีนี้นะโคตรหลายเลยทุกคน เอ้ทุกคนจังหาตกเนาะ โอ้ยังหลายอยู่ บ่หมดง่ายเนาะยังหลายทุกคน ทุกคนเปียเก็บได้หลายแล้ว เปียเก็บได้หลายแล้วกายนั้นก็จงไว้ให้อานาคนที่มาน้ำหลังเปียเนาะให้เขาเจ้าเก็บเอา ที่จริงอยู่แถวนี้ก็ยังยังมีเนาะยังมีหลายแต่ก็เปียจงไว้ให้เพราะว่าเปียก็เก็บได้ เปียก็เก็บได้อ่า พอกินแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะ นี่กำลังตกทุกคน <laughs> แต่ค่ะจงไว้ให้ผู้อื่นเก็บแด่เนาะทุกคน เปียจิซิมให้ทุกคนเบิ่งแต่ก็มันค่อนข้างว่าเปื้อนเนาะมากอันนี้มันตกจากบอนสูงแล้วก็มันฝันดินเองเลยเนาะบันหน่วยนะก็เลยติด อ่าติดขี้ตมเนาะเปียซิมให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้เดี๋ยว เปียไปฮอดอยู่สวนเนาะแล้วเปียจิซิมให้เบิ่งที่จริงตัวนี้กิน กินได้อยู่นอกแดดแล้วก็ อยู่ในแก่นนั่นก็กินได้คือกันเนาะเฮาตัดแกนมันแล้วมันมีตัวสีขาวๆเนาะเฮาเฮ็ดใหม่น้อยๆมาจิ้มกินทุกคนแซ่บมันๆดีเนาะเป็นแนวใดเปียจิพาทุกคน ไปกินนำกันเด้อ คือดังทุกคนเห็นเนาะ ต้นไม้อยู่บ่อนนี้น่ะ มันมีหลายชนิดทุกคน บางชนิดก็กินหมากมันได้เนาะ แต่บางชนิดก็กินบ่ได้เนาะ มันปนเปกันอยู่ แต่มื้อนี้เปียตั้งใจมาเก็บเฉพาะหมากใบเนาะ เพราะว่าหมากไม้อื่นหั้นกินได้แต่ยังบ่ทันสุกเทื่อเนาะ นี่คืออ่าหมากไม้ตัวนี้เนาะ มันเป็นหมากอ่ามุนๆเนาะ อันนี้สุกแล้วโคตรแซ่บเลยทุกคน ในมันจิมันแต่อันนี้เปียก็ยังว่ามันเป็นหยังคือว่ายังบ่ทันสุกเทื่อเนาะ หล่นหลายทุกคนบ่ฮู้ว่าตอนสุกจิเหลือบ่ แต่ปกติก็เหลืออยู่เนาะ มันเป็นธรรมดาของหมากไม้เนาะว่าอ่าตอนน้อยก็หล่นคือกันเนาะ ตัวนี้ภาษาลาวเปียก็บ่ฮู้เอิ้นคือกันเนาะว่ามันแม่นหมากหยังเนาะ <laughs> แต่ภาษาอาข่าเปียฮู้เด้อทุกคน อันนี้ภาษาเปียเอิ้นว่าอาหล่อเนาะ อาหล่อเนาะ เพราะว่าอ่านี่อาหล่อเนาะ มันมันกกมันอยู่อยู่ตัวนั้นเนาะ มันติดกันเลยเนาะ มันมีสองกกเนาะ กกตัวนี้แดแล้วก็ตัวนั้นแดทุกคน กดสูงๆเนาะ ต้นมันสูงๆเนาะทุกคน มันเป็นมากหลายเนาะปีนี้ แต่มื้อนี้เปียมาเก็บเฉพาะตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ยังบ่ทันสุกเทื่อทุกคน อ่า ต้นไม้ต้นนี้เขาเจ้าอันน่ะชาวบ้านอนุรักษ์ไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ที่กินหมากได้เนาะ แล้วตัวนี้ตั้งแต่เปียยังน้อยๆแหละ ตั้งแต่เปียประมาณห้าหกปีบ่ ตอนนั้นมาเก็บน้ำยาเนาะ มาเก็บแต่เช้าๆ แล้วจนจนฮอดเดี๋ยวนี้เปียก็ยังได้กลับมาเก็บคือเก่า เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ตัดเนาะ เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้เนาะทุกคน คืออ่าอยู่กองที่เราก็ปลูกซาปลูกหยังได้นี่ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านมาปลูกซามาปลูกหยังได้ทางแต่หญ้าอันน่ะต้นน้อยๆเนาะทุกคน แต่ต้นไม้อันที่กินมาคือตัวนี้กับตัวนั้นหรือว่าตัวอื่นๆ ต้นไม้ใหญ่ๆหั้นน่ะ เขาเจ้าบ่ให้ตัดเนาะ เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้ คือตัวนี้หั้นโอ้ย เปียได้กินตั้งแต่ยังน้อยจนจนฮอดเดี๋ยวนี้เลยทุกคน <laughs> เปียฮักมันที่สุดเลยตัวนี้นะ ขอบใจเด้อที่เป็นหมากทุกปีทุกปีให้ชาวบ้านกิน ทุกปีทุกปีเลย ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ ไปก่อนเด้อ มื้อหน้ามาเก็บใหม่อีก ทุกคนเดี๋ยวนี้เปียจิกลับแล้วเนาะที่จริงเอ่อเปียได้เปลี่ยนแผงหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อกี้เปียมาแล้วเห็นนอเนาะ นอหน่อไม้เนาะแต่ก็อ่าภาษาลาวเอิ้นว่าไม้ฮกเนาะ <laughs> ภาษาเปียเอิ้นว่า ระบอบเด้อเนาะทุกคนเพราะว่าตอนสวยก็เปียก็จะได้เฮ็ดเวียกเนาะบ่ได้ บ่ได้ไปซอกไปหากินก็เลยว่า หาหน่อไม้นี่ไปต้มกินอยู่ไร่เนาะทุกคน <laughs> ไปเลยทุกคน นี่ทุกคนหน่อหก อ่าที่จริงหน่อตัวนี้น่ะแต่กี้มีหลายเนาะเป็นสวนหน่อหกจนว่าอ่าคนไทยบ้านจนว่าได้อบหน่อไปขายเนาะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเอิ้นน่ะนะ สิตายคืออยู่บ้านเปียบ่เพราะว่าฮอดปีสองพันสิบห้าเนาะปีสองพันสิบห้าเนาะไม้หกมันสิตายหมดเนาะออกดอกแล้วก็ตายหมดอันนี้อันนี้หาก็ขึ้นมาใหม่เนาะยังบ่ยังบ่ทันใหญ่เทื่อแต่ก็ พอกินหน่อได้แล้วเนาะปีนี้นะอันนี้หล่นดอกมันแล้วก็เกิดตัวใหม่เนาะตัวใหญ่มันตายหมดแล้วทุกคน ก็เลยหน่อค่อนข้างน้อยเนาะทุกคน แต่บ่แม่นว่า แต่บ่แม่นว่าเปียจีทำลาย ป่าไม้เนาะแต่มันเป็น สิ่งที่จำเป็นที่คนเราต้องได้กินเนาะบ่กินก็อยู่บ่ได้ทุกคน อยู่บ้านเปียบ่มีหยังกินเลยก็เลยต้องหากินตามธรรมชาตินี้ แต่บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเปียหามันก็สิออกใหม่คือเก่าเนาะมันมาทดแทนเนาะเขาตัดอยู่บ่อนนี้แล้วมันปนอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคน เปียก็สิบ่เอาหลายเนาะเอาน้อยนึงพออะนะ พอได้กินตอนสวยซื่อๆเนาะทุกคน วิธีป้อนน้องง่ายๆเนาะทุกคน ตัดอยู่บนนี้เนาะตัดอยู่บนนี้ แล้วก็ คันเรา บ่อยากให้หน่อมันเสียเนาะเราก็ตัดเอาแต่ตัวอ่อน ตัดเอาตัวอ่อนแล้วตัวแก่ให้เอาทิ้งเนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เปียก็มาฮอดอยู่สวนแล้วเนาะนี่เฮ็ดแจ่วแนวนี้มีแต่มะเผ็ด เกลือเป็นนัวเนาะสามอย่าง มากินอยู่สวนเลยทุกคน แซ่บแซ่บส้มอันนี้ส้มหวานเนาะทุกคน กินมากอันนี้เรากินน้ำนี่หวานหวานแซ่บที่สุดเลย ทุกคนอันนี้แม่น้องไซพอดีอ่าพอดีอยู่แต่เฮือนเนาะมาซอยเวียกเลยทางย่าเนี่ยน้องไซล่าตัวนี้นะผู้นี้นะ
สวัสดีครับทุกคน
ผู้ใดได้เคยกินเนาะผู้ใดเคยกินแบ๊เปียเนาะ <laughs> เฮ็ดเจียวแบบนี้กินเนาะ อยู่คือมีหยัง <laughs> นี่น้องไซเพิ่นก็ว่าแซ่บ <laughs> ก็ค่าคือฮะอ่ะ ยุ่งอันจะยิ่งมาจะ
是不嘛？
ตัวใหญ่ อืม คือเมีย
โอ้ 你这个白苦。
กล้องน้องก็เลย ได้ยินเสียงอีแม่มา ก็เลยตั้งกองไว้ ตั้งกองไว้อยู่ถึงเนาะบ่มีคนจับเมื่อกี้ฮะนะ
อะไร
เพราะว่าอีแม่นี่เราบ่อยากเข้ากองทุกคน ก็เลยได้ลักไทยเนาะอีแม่มา เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเบิ่งอันน่ะเครื่องปลูกเราแล้วเนาะ หลังจากกินแล้วเนาะเปียยังบ่ได้เอาทิมแก่นมันเนาะ เพราะว่าอยู่ในยังกินได้เนาะ เฮายังเปียสิพาให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่าในมันกินแนวไหนเนาะ มีบ่บ่แน่ใจว่ายังมีบ่เนาะ นี่ทุกคนได้แล้ว นี่ตัวสีขาวตัวนี้นะทุกคนเฮาเฮ็ดไม้น้อยๆแนวนี้เนาะ มาจิ้มกิน มันดีทุกคนแซ่บแซ่บหลาย
ว่าไง
มันเป็นมันเป็นแนวนี้ แซ่บเนาะเปียบ่สิเอาทิมเนาะแกนมานะ นี่ทุกคน แม่เพิ่นไปเบิ่งสวนแนวได้มันนัดมาเนาะ จงว่าอันน่ะบ่กินมันนัดเฮ็ดหยังมันสุกหมดแล้วว่าซั่นแต่เปียก็เลยได้บอกอีแม่มาเก็บกินทุกมื้อแต่กินบ่รอดเนาะมันมันหลายเนาะ <laughs> พอดีกำลังสุก ทุกคนอาหารที่เปียหามื้อเช้านี้ได้ อ่าได้แต่งหมดแล้วเด้อเน่ตอนนี้มันมักไม้หั่นเนาะ สีมอหั่นเนาะมาตำตัวนี้นอหั่นเนาะมาต้มมาต้มกับแจ่วเนาะทุกคน มาเด้อกินข้าวนำกัน พอดีกินข้าวแล้วแล้วก็จะได้ไปเสียหญ้าสวนเนาะ อ่าน้องสาวน้องชายกับแม่ไปเสียหญ้าทานแล้วเนาะทุกคน เปียหาก็จะกินข้าวเดี๋ยวนี้เนาะทุกคน กินข้าวแล้วแล้วก็เปียก็จะได้ไปเสียหญ้าสวนแล้วเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วใดก็อ่ากดไลค์กดแชร์ให้เปียได้เด้อกดติดตามให้เปียได้เพื่ออันนะให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเอาขอบใจหลายๆบ๊ายบายทุกคน